สวัสดีครับ อยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ ฝนตก เรามาอยู่บ่อนรก <laughs> เดี๋ยวมาดูเสียงลั่นๆ ใครจะลื่นลงสระจระเข้บ้างครับ ทีมงานเขาก็มีประมาณ 5-6 คันนะ อยู่ด้านหลังครับ ฝั่งโน้น บ่อนี้ก็ทำการสั่งจระเข้มาจากสมุทรปราการแล้วครับ ยังมาไม่ถึง สระยังไม่เสร็จ <laughs> ลื่นๆ แบบนี้ใครเบรกไม่อยู่ก็นู่นเลยครับ ไหลลงสระ เฮ้ย ยกน้ำหน่อย มันไม่ ฝาท้ายไม่สนิทเลยอะ ฝาท้ายไม่สนิท ยกน้ำเลย เราโกหกนะ เขาก็จะทำตามนะเนี่ยนะ ไหน งู ไหน งูอะไรวะ อยู่ไหน เอาลง แหม่ เชื่อเลยนะ เอ้ย ยัง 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 ยังไม่สนิทเลย ยัง เห็นไหม เขาจะยกอีก เอา ยัง ยกเลย เห็นไหม เอา พอ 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 ได้แล้ว ลง ลงเลย เออ โอเค เอา ถอยไป เอา ไอ้หนุ่มควันครับ ไอ้หนุ่มสายควันขุดวันนี้ โอ้ย ทำไมไม่ลงไปข้างล่างวะ เอาทางขึ้นเลยครับ นี่แหละฝีมือของ 312D ครับ เลยเลยเบ้ ลงไปข้างล่างเลย ลงไปข้างล่างเลย โอ้ ไม่ได้ <laughs> โอ้ ว่าจะมาดูช็อตเด็ดสักหน่อย ทีมงานป๋านกครับ วันนี้เขาจะตัดทาง เขาว่าอย่างนั้น ตัดทางออกให้หมดเลย ฝนตกครับ ทีมงานเที่ยงทำ <laughs> ถ้าไม่ทำก่อนเที่ยงอ่ะ ต้องรีบทำครับ เออ เที่ยวแรกครับ ย้ำๆ ครับ ทีมงานนี้จะไม่มีการแต่งรถ เพราะว่าจะเปลือง เขาว่าอย่างนั้น ไม่ต้องแต่ง มันก็จะลื่นๆ หน่อยนะ เที่ยวแรก แคท 312D ครับ มือสองแกะกล่อง <laughs> เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ดีกว่า ฝั่งร่มๆครับ ตรงนี้มันจะแดดออก เมื่อวานฝนตกแรงมากครับ แต่ว่าตรงนี้ไม่มีปัญหานะในการทำงานครับ ปานกใช้คุ้มเลยครับ คันนี้ ไม่ได้หยุดเลยครับ ร็อกกี้ครับ ช่วงนี้ก็รวมหลายๆทีมงานมาอยู่ด้วยกันครับ นี่ก็ตัดทางขึ้นแล้วครับ ก็จะชันๆเล็กน้อย นั่นเด้จระเข้ไหม เห็นแต่หัวครับ เขาซื้อมาแล้วมั้งเนี่ย โอ้ยจระเข้ อ่ะ เข้ามาทีละสามเลยครับ อ่ะ เที่ยวแรกครับ ตามมาด้วยพี่ร็อก โอ้โห สปอกเก็ตไปแล้ว ร็อกกี้195แรงครับ เปลี่ยนโฉมหน้าใหม่เป็นเลด มีล้อเหล็กแนวครับ เชื่อไหมแคทเขาใส่น้ำมันวันละเท่าไหร่ วันละ 1,500 ครับแกลลอนละ 500 แค่นี้แหละ ขุดได้ทั้งวันครับ ประหยัดมาก อ่ะ พอแล้ว ล็อกกี้ครับ ใส่ไม่เยอะนะ พอประมาณครับ งานเที่ยวดินหายาก โอ้ยลื่นลื่นลื่นโอ้ยถลายถลาย <laughs> เรียบร้อย ถอยถอยเลยพี่ อันตรายเนี่ย เป๋แล้วเป๋แล้วเป๋แล้ว ลงสระเด้อ เออพอผิดเหลี่ยมครับผิดเหลี่ยมว้าวโอ้โหมันเริ่มเละแล้วครับ ไปได้เฉยเลยอะมันต้องเบียดฝั่งซ้าย เป๋แล้วครับเป๋แล้วน้องใบเตยมาแล้วครับโอ้ยใบบัว <laughs> เสียหน่อยเสียหน่อย อดีตเคยรับจ้างครับทุกวันนี้เป็นนายตัวเองถือว่าไปได้ไกลเหมือนกันนะจากขับแมคโครมาสู่เป็นเท่าแก่ตัวเองต้องยอมเป็นหนี้ครับถึงจะมีอะไรเป็นของตัวเองอ่ะเต็มแล้วครับสิงห์ไฮเทคมิมล้อเหล็กสแนลคนนี้ขับรถฉลาดนะฉลาดที่จะขัดเขาไม่เบียดขวาครับเขาจะเบียดซ้ายเห็นไหมไปได้สบายสบายชิวๆครับ